สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนด้วยนะครับ เช้านี้คนเกษตรก็จะมาตามดูต้นทุเรียนที่มีการสลับปุ๋ยใส่ให้ขณะที่มียอดอ่อนแทงออกมานะครับ วันนี้ก็จะไปดูใบที่ออกมาหลังจากที่มีการสลับปุ๋ยใส่ให้ ว่าจะมีความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูทุเรียนโคกสามต้นนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาตัดใบกล้วยนะครับ ตัดใบกล้วยที่มันแหย่เข้ามาเนาะ แหย่เข้ามาตรงนั้นนะครับ ก็จะมีตัดใบกล้วยออกนิดนึง ทุเรียนโคกสามต้นก็มีการแทงยอดออกมาค่อนข้างดีนะครับ เป็นยอดที่ใหญ่มาก เนี่ยยอดเต็มต้นเลย ต้นนี้ก็น่าจะประมาณ 6 เมตรนะครับ ความสูงประมาณ 6 เมตรเนาะ เป็นทุเรียน 5 ปีกว่านะครับ ก็ดูใบนิดนึง ใบก็จะประมาณนี้นะครับ ใบประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นใบอ่อนที่กำลังจะเข้าสีเขียวนะครับ ใบอ่อนใบแก่คละเคล้ากันไปนะครับ ยอดสวย กำลังแทงยอดออกมานะครับ นี่กำลังแทงยอดออกมา ใบโตนะครับ ใบโตดี ก็มีมีดมาสองอย่าง มีดตัวนี้ผมก็จะไปตัด เป็นมีดยาวนะครับ มีดด้ามยาว ก็จะไปตัดกิ่งมะขามนะครับ เนี่ยกิ่งมะขาม ปกติก็จะมีเลื่อยเนาะ เลื่อยยาวนะครับ เป็นเลื่อยยาว วันนี้ก็ใช้มีดยาวไปก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้ผมจะตัดใบกล้วยออกตรงนี้นะครับ ใบกล้วยที่มันยื่นเข้ามาหาต้นทุเรียนต้นนี้เนาะ เป็นทุเรียนโคกสามต้นที่ปลูกไว้ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ใบก็ออกมา อันนี้ใบยังอ่อนอยู่ ก็ใบโตดีนะครับ ต้นนี้ใบก็โตดีเหมือนกัน ใบโตทุกต้นนะครับ วันนั้นก็ตัดเครือเนาะเครือกล้วยออกไปเครือหนึ่ง กล้วยนี้ก็เป็นกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมไข่ลูกใหญ่ ๆ นะครับ ลูกโตมาก อันนี้ก็คงจะใช้มีดยาวเนาะตัด เพราะว่ามีดสั้นตัดไม่ถึง อันนี้ก็คงจะตัดตรงนี้ไปก่อนนะครับ ตัดใบนี้เนาะ โอ้ เนี่ย ที่มันยื่นเข้ามานะครับ ตัดออก เดี๋ยวผมจะมันต้องตัดต้นออกเลยเนาะต้นนี้มัน เดี๋ยวต้องตัดต้นตรงนี้ออกนะครับ เดี๋ยวค่อยมาตัดต้นเนาะ เดี๋ยววางมีดไว้นี่ก่อน ไปดูใบทุเรียนนะครับ ทุเรียนต้นนี้นะครับ ก็เป็นต้นที่ผมขยายโคกให้ ก็ลงคลิปไป น่าจะ2-3คลิปนะครับหลังจากที่มีการขยายโคก ด้วยดินหินลูกรัง แล้วก็ดินร่วนปนทราย ก็มีมูลขี้วัวเนาะ มีเศษใบไม้นะครับ ใบไม้แห้ง คลุก ใส่กันหว่านแล้วก็ใช้จอบสับแล้วก็เกลี่ยดินนะครับ ดูใบ ปุ๋ยที่ใส่ให้นะครับ ใส่ให้ตอนที่มียอดออกมาเนาะ ผมใช้เป็นสูตร ก็คือ ไนเตรตนะครับ 1500 ใส่ให้ แล้วก็มีปุ๋ยขี้ไก่เนาะปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด ก็ใส่ให้เป็นประจำทุก1 เดือนนะครับ ก็ดูใบ ใบก็สวยดีนะครับ ใบก็สะอาดดี นะ ใบใหญ่นะครับเป็นใบใหญ่ เนี่ยไหลยาวออกมาเลยนะครับ ไหลยาวออกมา จากนี้นะครับ ใบแรกเนาะอันนี้ใบแรก เนี่ยไหลออกมานะครับ ก็น่าจะออกมาอีกนะครับ 1 2 3 4 5 6 6ไปถึงใบนี้เนาะ 1 1 2 3 4 5 6ก็จะมีต่อมาอีก ก็จากนี้นะครับ ก็ ยอด พุ่งขึ้นไปยาวมากนะครับ <laughs> ยอดยาวมาก นี่ครับ ผมจะ ขึ้นไปตัดเนาะตัดกิ่งมะขามออกสักหน่อยนึงนะครับ ก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับตัดไปเรื่อยๆด้วยเวลาที่มีน้อยนะครับ ก็ วันไหนจะว่าจะมาตัดก็ไม่ได้ตัด วันนั้นก็ตัดกิ่งมะนาวออก ตัดกิ่งมะนาวที่มันยื่นเข้ามาเนาะ กิ่งมะนาวที่มันยื่นเข้ามา ต่อไปก็ขยายโคกต่อนะครับ ขยายตัวนี้ต่อ แล้วก็ขุดดูรากมะนาวมันจะขึ้นมาไหมนะครับ มันจะขึ้นมาที่โคกทุเรียนไหม นี่ครับ กิ่งเริ่มออกนะครับ กิ่งยอดเริ่มออกไป เพราะว่าเราตัดกิ่งมะนาวออกนะครับ ต่อไปโตขึ้นเนาะ โตขึ้น มะนาวต้นนี้ก็คงจะต้องเอาออกนะครับ ทุเรียนต้นนี้โตขึ้นเนาะ ปลายเดือนธันวาคมที่จะถึงก็จะครบ 3 ปีนะครับ ดูนะครับ ทุเรียน 2 ปีกว่าอีก ตอนนี้ก็กันยาเนาะ ก็นับตุลานะครับ ตุลา พฤศจิกา ธันวา อีก 3 เดือนกว่านะครับ อีก 3 เดือนกว่าจะครบ 3 ปี ผมปลูกเมื่อปลายเดือนธันวาปี 65 เนาะ 66 67 68 นะครับ ยังไม่ครบ 3 ปี ทีแรกมีปัญหานะครับ มีปัญหาเพราะว่ามีการนำดินมาผสมเนี่ย อาจจะเป็นดินที่ไม่เต็มนะครับ ไม่เต็มร้อย ผมก็เลยมาแก้เนาะ มาแก้โดยการนำดินเศษใบไม้ ทีแรกนะครับ เป็นดินเศษใบไม้นะครับ เศษใบไม้ผุๆนะครับ ที่ผมนำมาคลุกนะครับ ที่ผมมาแก้ไขเนาะ ทีแรกเป็นดินหินลูกรังกับมูลขี้วัวแห้งนะครับ ดินมูลขี้วัวแห้งที่ผมมาใส่กันเนาะ มาคลุกใส่กันทำโคก ต่อมาก็มาแก้นะครับ หลังจากแก้ปรับโครงสร้างให้นะครับ โครงสร้างของดินก็มีการแทงยอดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้คิดว่าน่าจะพุ่งนะครับ จะพุ่งแบบเนี่ยครับ พุ่งขึ้นเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็ 1 เมตรเนาะ ประมาณ2เมตร 50นะครับ เนี่ยประมาณ2เมตร 50เนาะ ถ้าไม่สูงกว่านั้นนะครับ 1 เลยเอวเนาะ ประมาณ 2 ประมาณ2เมตร 50เซนคร่าวๆนะครับ อีก 2 เดือนกว่าจะครบ 3 ปี ก็จะมาดูนะครับว่าอายุ 3 ปีเนี่ยจะสูง 3 เมตรหรือไม่นะครับ ทุเรียนที่มีการแก้ไขนะครับ ทีแรกโตยาก พอมาแก้ไขก็พุ่งนะครับ เป็นปุ๋ยไนเตรตนะครับ ขณะที่มียอดอ่อนออกมา ปุ๋ยอินทรีย์ใส่ประจำทุก 1 เดือนนะครับ ใส่ประจำทุก 1 เดือน เดี๋ยวจะต้องมาพ่นอาหารรองเสริมให้นะครับ ก็รอใบให้มันออกมา ตอนนี้ก็พ่นได้แล้วนะครับเนี่ยที่มันออกมาเนาะ ออกมาสามสี่ใบแล้วนะครับ ปกติถ้าออกมาสักสามใบเนี่ยผมก็พ่นแล้วนะครับ เนี่ยพ่นเกี่ยวกับอาหารเสริมให้นะครับ เราก็ผสมบางๆนะผสมบางๆ ผสมน้อยๆนะครับ ผิวสาดใส่เพื่อเป็นการทำให้ใบมีความสมบูรณ์นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวต้องมาตัดกิ่งมะขาม ก็มีใบพลูด้วยเนาะ ส่วนที่เป็นใบพลูก็ไม่ตัดตัดเฉพาะด้านบนตรงนั้นออกนะครับ เดี๋ยวมันจะมาตรงนี้นะครับ จะมาหาต้นทุเรียนเนาะก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ คลิปก็ยาวประมาณ 10 นาทีเนาะขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ